ปั้นคูเรียบร้อยครับ จารชูระวังตูดเด้อ โอ้ อ๋อฝั่งนี้ถากเอาเลยครับ นี่ดูครับดูสูตรครับ สูตรการทำมุมทำมุมสระ ตืด อ๋อทำกันอย่างนี้ อ๋อ ผมชอบดูผมชอบสังเกตดูนะใครที่ขุดสระเนี่ย ผมจะดูปุ๊บผมจะ เวลาผมขับผมจะทำตามไง คือมันได้ความรู้มันได้วิชาดิ บางทีเราก็ทำไม่เป็นนะครับทำมุมอะไรเนี่ยเราเก็บไม่เป็น แต่ถ้าเราดูคลิปปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเออเขาทำกันอย่างนี้ เนี่ยครับ นี่คือการเก็บมุมครับ ดูไปดูมามันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะสระลูกนี้ แปดคูณสิบห้า มันก็ประมาณนี้แหละครับ ตาต้องดีด้วยนะ ตาต้องดี โอ้ ดูครับแค่นี้เลยครับ แล้วก็จะทำยังไงครับดูครับ เดี๋ยวเรามาดู ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ อ๋อ แบบนี้ครับแบบนี้ <coughs> ดูไว้ได้ความรู้ครับ นี่ตั้งลำใหม่แบบนี้ครับ ตึ๊บเนี่ยสระลูกนี้มันจะเอียงไงมันจะเฉียงไง มันจะทำยากหน่อยนะ เก็บมุมยากหน่อยครับ มือต้องนิ่งพอมือต้องนิ่งพอ เขาจะเผื่อไว้ประมาณฝั่งหนึ่งครับ นี่ถากไปครับ ถากลงไป แล้วมันจะเป็นมุมไปเองเลย อ๋อไม่ถึงอ๋อไม่ถึงเอา เดินมาอีกเดินมาอีก ปึ๊บ อ๋อต้องใส่ให้มันเต็มครับ ปูมันไม่เต็มเท่าไหร่ เอาเรา เราน้อยออกนอนไม่หลับ เรามานี่เรามานี่ รถดำจอดครับ ไม่มีใครไปบ้านหรอก แมคโคร ไปตรงไหนก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ได้วิ่งก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> โอ้สุดยอดแล้วคนนี้ ไม่กลับบ้านครับ อยู่นี่มีข้าวกิน นอนหลับตื่นหนึ่งแล้วบ่ ฮะ นอนหลับตื่นหนึ่งบ่ โอ้ นอนไม่หลับบ่ เสียงบุ้งกีจารชูดังเกินนอนไม่หลับ ตอนเที่ยงอัดจารวีหน่อยเด้อ ตอนหยุดงานอ่ะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม นี่ได้ความรู้ได้วิชาครับการขุดสระของจารชูครับ เปิดงานแบบนี้ นี่ นี่